ทำไมได้ดันออกมาหนุ่มคีมรอบนี้เกิดอะไรขึ้น ดันออกมาแล้วครับ โอ้เดินดันเลยเดินดันเลย เป็นอะไรเอ่ย ใส่ดินอยู่ดีๆทำไมได้ดันออก เป็นหยัง น้ำมันเบิด <laughs> โอ้น้ำมันหมด ไป ไปนี่บ่ ไปนี่บ่ กูบ่อยู่ลงนี่รถ <laughs> น้ำมันหมด น้ำมันหมด โอ้เปิดเทคสุดยอดเลยวะใส่ละคีมไม่ใส่หรอ คีมเดี๋ยว มีเทคด้วยนะรถคันนี้ไม่ธรรมดา น้ำมันเบิด
เนี่ยรถแรกเขาบ่เติมหมดน้ำมัน
เอาบ่ได้เติมดิคัน
บ่ บ่ได้เบิ่งว่าน้ำมันไว้
ร ถบริษัทน้ำมันหมด <laughs> แต่ว่ารถร่วมเต็มถังทุกวัน ยังไงเนี่ยฮะคิม นี่เป็นความบกพร่องของใครเนี่ย
ฮะ บ่ หูละ
<laughs>
บ่ได้ยิน
ไม่มันเป็นความบกพร่องของใคร
ของใคร
ของคนขับหรือว่าของเถ้าแก่
บ่ได้เบิ่ง บ่แม่นก้อยตัว
<laughs>
อัดไว้ก่อน
แห้งไหนบ้านี่ ไปแบกมาใส่เตะ
ไปแบบว่า
<laughs>
สายยามแรงพุ่นล่ะจังไป
เอาสิท่ายังงามแรกก็ไปตอนนี้ตัวเนาะ เดี๋ยวแรงมาได้อีกนี่
ไอ้ หมอรถไปนำนี่ล่ะ
ฮะ
ไอ้พายุพุ่นล่ะ ที่แคมป์จัง
บ่
ขี่รถมาใส่มา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ก็ได้
ไปสายดูพุ่นล่ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวนี้ละเดี๋ยวเอาดินเดี๋ยวออกไปนั่นเลย
มัน 5 โมงพอดีเลยล่ะ มันอยากเลิกงาน
เขาว่าเบิดรถเขามักได้ถังน้ำมันไหม ขายจักบาทนี่ถังน้ำมันนี่
เงาดีเลย
<laughs> นี่ลายเกล็ดปลาอย่างดีนะนี่ เลแท้นะครับ ลายเกล็ดปลาด้วย
แต่บอลลามว่าเลย
รถคันนี้ขับดีบ่
สุดยอด หักจะพวงมาลัย
บ่ เสียอย่างเดียว
เสียอย่างเดียว เบรกก็มีแล้ว แต่มีล้อเดียว
ใส่เบรก เบรกอยู่ล้อใด
ล้อหน้า
ล้อข้างไหน
ล้อขวา
ล้อข้างขวา เวลาแตะปุ๊บ ลากล้อเลยเนาะ
ลาก
แต่ก่อนหน้านี้เด้
บ่มีเลย
บ่มีหยังเลย เอากองดินเป็นเบรก <laughs> รถแต่งครับ รถแต่งพระบรรดาลก็ประมาณนี้ น้ำมันหมด